สวัสดีค่ะ <coughs> พบกับกิตตี้อีกครั้งหนึ่งนะ ก็นี่นะ ก็จะมาสอนทำน้ำยาทำสไลม์นะ นี่มันมีเสียงนะ มันมาบางทีอ่ะ อ้าติดมือ มันมีเสียงนะ อันนี้ขวดมันลึกอะมันมอง ก็เลยจุ่มจุ่มไม่ค่อยได้ เป็นสูตร เราไม่ได้ทำให้ดูนะ เรามาบอกสูตรเฉยๆ นี่ มันละลายเลยนะเนี่ย อย่างเงี้ยจริงๆมันละลายเลยอะ ดูชี เนี่ยเห็นไหม ก็สว่างส่วนผสมก็คือ อันนี้เราไม่ได้ทำให้ดูนะ เราบอกสูตรเฉยๆ แล้วของก็จะมีครีมทาผิวอะไรก็ได้นะ อันนี้นะ อันนี้ผสมลงไปในตัวกาวก่อน แล้วก็ เอาบอแลกนะ บอแลก บอแลกอะไรก็ได้จะเป็นจะเป็นสไลม์ที่ใช้ในบอแลกแล้ว หรือไม่ก็ใช้ตัวผงบอแลกเลย ใครสมมติว่านี่เป็นอันนี้ทำจากบอแลกนะ ไปผสมน้ำแล้วก็ทำอีกทีนึงก็ได้นะ เนี่ยทำอย่างนี้ได้ เป็นสูตรที่ประหยัดนะ แต่ก็ไม่ประหยัดเท่าไหร่หรอก มันทำยากอะ แบบกว่ามันจะเป็นอะอย่าทำเยอะๆนะ เพราะว่าเราทำทีละแค่นี้เอง เนี่ยทีละแค่เนี้ย เนี่ยเราทำทีละแค่เนี้ย แล้วก็ทำสามครั้งนะ อุ้ยกล้องมันเลื่อนนะแป๊บนึง อ่ะอุ้ยติดมืออ่ะ สำหรับสูตรนี้ก็ดีมากนะ นุ่มมาก สูตรนี้เราคิดเองนะอ้อใช่ลืมไปอย่างหนึ่งใส่สบู่ลงไปด้วยนะ อาจจะได้ยินเสียงรบกวนอะไรบางอย่าง ก็คือเราเปิดหน้าต่างอยู่อีกแล้ว ตอนนี้เราหมกมุ่นกับสลามมาก มีเสียงด้วยนะ อันหนึ่งอ่ะ อ่ะก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนกับภาพสลามนี่ บ๊ายบาย กด subscribe และกดไลค์ กดติดตามกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะ